Dang Ladda Channel วันนี้พามาดูเมนูขนมจีนน้ำยาปลาทูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ ทำยังไงบ้างถึงได้เมนูน่าทานแบบนี้ ก็จะมีปลาทูนะคะ หอมกระเทียมกระชาย ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เอาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ต้มเลยค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ ใส่เกลือเติมลงไปหน่อยนะคะ ระหว่างนี้ก็พอน้ำเดือดก็เติมปลาทูลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปให้ปลาทูให้เนื้อต่างๆสุกแล้วก็เอาออกมาตำได้เลยนะคะ ใช้การตำหรือว่าใช้การบดก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบลักษณะเป็นเนื้อๆก็ตำค่ะ ตั้งกะทิจนเดือดนะคะ หัวกะทิ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนื้อปลาทูที่เราตำค่ะ เอามาใส่ได้เลยค่ะ ดูสิคะ น่าทานละ เข้มข้นมากค่ะ เพราะว่าเราตำเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ต้มต่อให้เดือดสักพักนะคะ ถ้าใครชอบความเข้มข้นอยากเติมเนื้อ เพิ่มเนื้อต่างๆ ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ วันนี้เราอยากจะเพิ่มความเข้มข้น เติมเนื้อทูน่าเข้าไปค่ะ เพื่อให้น้ำยาปลาทูของเรานะคะ น้ำยาของเราดูมีความเข้มข้น มีเนื้อน่าทานมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เติมหางกะทิ เติมน้ำนะคะ ที่เราต้มไว้และพลาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้า เติมตามชอบเลยนะคะ ปรุงรส วันนี้ใส่ลูกชิ้นลอยเข้าไปด้วยค่ะ จะได้น่าทาน เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ หอมมาก เตรียมขนมจีนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้เมนูขนมจีนน้ำยาปลาทูง่ายๆค่ะ ลองทำไว้ทานนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ